ตัวต่อมาที่ผมจะสาธิต นะครับก็คือเป็นอายไลเนอร์ นะครับอายไลเนอร์ สำหรับสาวๆที่ชอบกรีดอายไลเนอร์นะครับ ตัวโฟมล้างหน้าเมลินก็สามารถดึงตัว อายไลเนอร์ออกได้ดีเหมือนกันนะครับ เราก็บีบโฟมล้างหน้า ไม่ต้องใช้มากครับใช้นิดเดียวนะครับ เราก็ทำการไลท์เหมือนเดิม จะสังเกตว่าเห็นไหมครับ โฟมล้างหน้าของเมลินที่เป็นเนื้อขาวๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นสีดำเพราะตัวของมันเองเนี่ยจะสามารถละลาย พวกเมคอัพหรือสิ่งสกปรกนะครับให้หลุดออกจากผิวเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใช้ทิชชู่เช็ด อีกครั้ง ก็ไม่หลงเหลือคราบของ อายไลเนอร์อยู่เลย